สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาพบกันอีกครั้งในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูกันก่อนว่านะครับ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งเขียนอสมการแทนข้อความที่เกี่ยวกับการไม่เท่ากันของจำนวน ข้อที่สองแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวและเขียนกราฟของคำตอบ ข้อที่สามแก้ปัญหาโดยใช้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบได้ครับ นักเรียนไปดูนะครับ ในบทที่หนึ่งนี้นะครับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นักเรียนดูป้ายนะครับ กับสัญลักษณ์นี้ให้ดีๆนะครับ โดยทั่วไปผู้ให้บริการอาคารจอดรถนะครับ จะแจ้งให้ข้อกำหนดในการใช้อัตราเร็วและความสูงของรถยนต์เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ โดยจะใช้สัญลักษณ์ที่เข้าใจง่ายนะครับ ข้อความที่สั้นและกระชับ จากภาพข้างต้นสามารถสื่อสารให้ผู้เช่าทราบได้ว่าการขับรถขึ้นอาคารจอดรถด้วยความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และควรตระหนักว่ารถยนต์ที่ขึ้นอาคารจอดรถนี้จะต้องสูงไม่เกิน สอง เมตร สองจุดหนึ่ง เมตรครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะแนะนำเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ในชีวิตประจำวันของเราจะพบเห็นป้ายที่เกี่ยวข้องกับการไม่เท่ากันอยู่บ่อยๆ เพื่อเพื่อการสื่อสารความหมายที่ตรงกันนะครับ อาจจะรวมถึงความปลอดภัยที่ในชีวิตประจำวันนะครับ และทรัพย์สินของเรา จึงต้องเข้าใจสัญลักษณ์หรือคำอธิบายบนป้ายเหล่านั้นให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงส่วนน้อยๆ ที่ครูเอามาให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนดูข้อนี้นะครับ รูปภาพนี้ รูปรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ครูให้เวลานักเรียนคิดนะครับ ครูยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น นักเรียนนั่งดูทีวีกับน้องอยู่ตอนนี้ น้องมีอายุ สิบ ปี ครูถามว่าน้องควรจะได้รับคำแนะนำหรือว่าน้องสามารถดูรายการนี้เองได้ ครูให้เวลานักเรียนคิด ห้า วินาทีครับ ดังนั้นนักเรียนมีคำตอบในใจแล้วว่าน้องสามารถดูรายการนี้เองโดยลำพังไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องจะต้องได้รับคำแนะนำจากนะครับพ่อแม่นะครับ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า สิบสาม ปีนะครับ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี นั่นหมายหมายความว่านะครับ น้อยกว่า สิบสาม ปี นักเรียนลองนับดูในใจก็ได้ครับ น้อยกว่า สิบสาม ปีก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ สิบสาม ปีขึ้นไปดูได้นะครับ อย่างนี้ ต่อไปครับ สัญลักษณ์หรือป้ายที่สอง นักเรียนครับ สังเกตอันช่องข้างบนสุดก็คือตัวนี้นะครับ ลิฟต์นี้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดครั้งละ ห้า คน แสดงว่าเกิน ห้า คนลิฟต์ตัวนี้ไม่สามารถโดยสารได้แล้วนะครับ หรือลิฟต์อาจจะไม่เลื่อนชั้นให้นักเรียนนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับทำความรู้จักเกณฑ์ดัชนีคุณภาพของอากาศนะครับดัชนีคุณภาพของอากาศหรือ เอ คิว ไอ นะครับของประเทศไทยโดยกรมควบคุมมลพิษนักเรียนดูครับศูนย์ถึงยี่สิบห้านะครับคือดีมากนะครับคุณภาพอากาศคือดีมากยี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับคุณภาพอากาศคือดีนะครับห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยคุณภาพอากาศคือปานกลางนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพก็คือตั้งแต่หนึ่งร้อยนะครับถึงสองร้อย และนะครับ ดัชนีคุณภาพอากาศที่แสดงให้ผู้อ่านทราบว่าคุณภาพอากาศเป็นอย่างไรเนี่ยนักเรียนดูช่องสุดท้ายถ้าดัชนีมีค่ามากกว่าสองร้อยแสดงว่าอากาศณตำแหน่งนั้นมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับเราควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือการใช้อุปกรณ์หรือเราอาจจะใช้อุปกรณ์ป้องกันหากมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในกลางแจ้งเพราะนั้นป้ายพวกนี้สื่อสารถึงอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือเราจะเห็นเลยว่า มันจะแสดงถึงการไม่เท่ากันหรือถ้านักเรียนนั่งรถยนต์ไปกับผู้ปกครองนักเรียนก็จะเห็นป้ายที่เขาจะกำกับความเร็วของถนนแต่ละเส้นนะครับเช่นมอเตอร์เวย์ถนนทางหลวงหมายเลขเก้าถนนมิตรภาพนะครับต่างๆที่เขาจะจำกัดความเร็วนะครับแล้วก็จะมีกล้องติดติดตาม ป้ายนะครับเสาไฟพวกนี้ครับเพื่อที่จะจับความเร็วของรถยนต์ของเราเขาจะเขียนไว้เลยว่า ความเร็วต้องไม่เกินนะครับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราเองนะครับผม ต่อไปเด็กๆไปดูครับเมื่อเราแนะนำเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแล้วเราไปดูว่านะครับ นิยามของคำว่าอสมการอสมการคือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนนะครับโดยมีสัญลักษณ์นะครับห้าสัญลักษณ์นี้นะครับเพราะนั้นเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับสัญลักษณ์นี้คือน้อยกว่าครับผมมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับและไม่เท่ากับสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความไม่เท่ากันครับ ต่อไปครับนักเรียนดูที่เครื่องหมายนะครับที่ครูอธิบายไปทั้งหมดแล้วเมื่อกี้มีทั้งหมดห้าเครื่องหมายอ่านว่าอะไรบ้างมันพูดอย่างไรบ้างและตัวอย่างมีอะไรบ้าง น้อยกว่าครับอ่านว่าน้อยกว่าภาษาพูดไม่ถึงเนี้ย ครูมีเงินอยู่ไม่ถึงสิบบาทตัวอย่างเช่นสองน้อยกว่าห้า นะครับมากกว่า มากกว่าคือเกินนักเรียนครูมีเงินมาโรงเรียนเกินสิบบาท นะครับหกมากกว่าสี่น้อยกว่าหรือเท่ากับคำว่าไม่เกินนักเรียนครูมีเงินอยู่ไม่เกินยี่สิบบาทถ้าไม่เกินยี่สิบบาทมากที่สุดของครูแม็กซิมัมของครูคือยี่สิบครับต่อไปนะครับมากกว่าหรือเท่ากับครู คือคำว่าตั้งแต่นะครับหรือครูบอกว่าครูมีเงินอยู่ตั้งแต่สามสิบเอ็ดบาทขึ้นไปเพราะนั้นมันมันบอกแล้วแหละว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับ ไม่เท่ากับนะครับ อ่านว่าไม่เท่ากับนะไม่รวมไม่นับ ไม่นับรวมไม่เท่ากันนะครับเราใช้ได้หมดเช่นหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์อันนี้ก็จะเป็นภาษาพูดที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาง่ายๆจากนั้นนักเรียนไปดูเลยครับว่าประโยคภาษาที่ครูจะยกตัวอย่างต่อไปนี้เนี่ยนะครับเราจะเขียนได้อย่างไรบ้างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งลูก สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกินสิบแปดเพราะนั้นคำว่าไม่เกินสิบแปดครูมีเงินอยู่ไม่เกินสิบแปดบาทมากสุดของครูคือสิบแปดบาทนะครับมากที่สุดของครูคือสิบแปดบาทแต่มันต้องนับลงมาแสดงว่า สาม เอ็กซ์ ของครูเนี่ย ต้องน้อยกว่าสิบแปดครับ ต่อไปครับข้อที่สองผลบวกของจำนวนหนึ่งกับเจ็ดไม่ถึงสิบห้าไม่ถึงคือมันต้องน้อยกว่าสิบห้าถูกไหมครับคำว่าไม่ถึงคือต้องน้อยกว่าสิบห้าเพราะนั้นตัวแปรครูกำหนดให้เป็น x ทุกตัวนะครับผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ กับเจ็ดไม่เกินสิบห้าก็คือ เจ็ด x บวกเจ็ดน้อยกว่าสิบห้าครับต่อไปข้อที่สามลูกผลบวกของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหก นะครับไม่น้อยกว่ายี่สิบ เพราะนั้นผลบวกของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหก แสดงว่าครูจะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหกไม่น้อยกว่าแสดงว่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับยี่สิบครับ ต่อไปข้อที่สี่ นะครับห้าเท่าของผลบวกจำนวนจำนวนหนึ่งกับ หกไม่เกินสามสิบ นะครับไม่เกินแน่นอนครับถ้าไม่เกินมันต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับอ่ะอันนี้นักเรียนลองเขียนดูนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยอีกทีนึงต่อไปครับสองเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสี่น้อยกว่าห้าเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับแปดนะครับเพราะนั้นอ้าวขอโทษนะครับตรงนี้ครูเขียนผิดนะลูกจำนวนจำนวนหนึ่งครูพิมพ์ผิดเพราะนั้นข้อนี้มันก็จะเป็นสองในวงเล็บ x ลบสี่นะครับน้อยกว่าห้าในวงเล็บ x บวกแปด นะครับอ่ะข้อที่สี่ครูเฉลยให้แล้ว ต่อไปเราไปดูครับว่ากราฟของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับกราฟของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยนะครับ เราจะดูก่อนเลยว่าอันดับแรกนะครับกราฟมันพูดถึงอะไรล่ะ มันคือเส้นจำนวนลูกนะครับเส้นจำนวนหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับข้อที่สองนะครับก็คือจุดทึบจุดทึบนะครับนับรวมค่าตรงจุดนั้น นะครับ ต่อไปครับจุดโปร่งจุดโปร่งแบบนี้นะครับคือเราไม่นับรวมค่าตรงจุดนั้นนะครับแล้วข้อข้อที่สี่นะครับก็คือเส้นจำนวนนะครับก็คือลูกศร นับทุกค่าที่ลูกศรผ่าน อ่าเรามาดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกราฟของอสมการอย่างไรบ้างนะครับเราไปดูข้อที่หนึ่งเลยลูก หลักการสร้างกราฟของอสมการนะครับพิจารณาตัวเลขที่กำหนดให้สองนะครับเราวาดเส้นจำนวนขึ้นมานะครับโดยให้มีตัวเลขที่ได้จากข้อที่หนึ่งอยู่บนเส้นจำนวนด้วย ข้อที่สามนะครับถ้าบอกว่าน้อยกว่าให้ขีดลูกศรไปทางซ้ายนะครับถ้ามากกว่าให้ขีดลูกศรไปทางขวา ข้อที่สี่ครับ ถ้านับรวมตัวเลขนะครับให้วาดจุดทึบทับเลขบนเส้นจำนวนถ้าไม่นับรวมตัวเลขให้วาดจุดโปร่งนะครับทับตัวเลขนั้นบนเส้นจำนวนนะครับเพราะนั้นหลักๆจำให้ได้นะครับว่าเราพิจารณาตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้นะครับสองเราวาดเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับทางซ้ายคือน้อยนะครับทางขวาคือมาก ถ้าตรงไหนที่มันนับรวมตัวเลขนั้นให้เราวาดจุดทึบถ้าตรงไหนที่ไม่นับรวมตัวเลขนั้นให้เราวาดจุดโปร่งนะครับเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งไปดูข้อแรกนะครับตัวอย่างนะครับพอมันขึ้นจุดทึบแสดงว่ามันต้องนับสองแน่นอนถูกไหมครับเพราะนั้นตัวอย่างที่หนึ่งครับ จงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนสองเพราะนั้นกราฟที่แสดงจำนวนสองแสดงว่าเรานับสองเราวาดจุดทึบนะครับบนตัวเลขนั้นลงไป ข้อที่สองครับจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดถ้าน้อยกว่าเจ็ดเราไม่นับเจ็ดแสดงว่าเราต้องใส่จุดโปร่งนะครับผมถ้าน้อยกว่าเจ็ดแสดงว่าเราต้องใส่จุดโปร่งเพราะนั้นจากเส้นจำนวนเราต้องลากลูกศรไปทางซ้ายมือครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่สามจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปคำว่าตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปแสดงว่าเรานับศูนย์ด้วยขึ้นไปแสดงว่ามันต้องมากกว่าเพราะนั้นตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปวาดเส้นจำนวนขึ้นมามีเลขศูนย์แล้วใส่จุด ทึบครับผมขึ้นไปลากลูกศรไปทางขวาครับ ต่อไปครับจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนที่ไม่ถึงห้า ไม่ถึงห้าใส่เลขห้าครับกราฟเราต้องมีเลขห้า จากนั้นไม่ถึงห้าแสดงว่าเราไม่นับห้าเลขห้าครูต้องเป็นจุดโปร่งครับจากนั้นไม่ถึงน้อยกว่าลากไปทางซ้ายมือครับ โอเคครับผมต่อไปไปดูตัวอย่างที่ห้า จงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนที่มากกว่าสาม เราคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกมากกว่าสามเพราะนั้นวาดเส้นจำนวนมาเส้นจำนวนเราต้องมีเลขสามครับผมเพราะนั้นมากกว่าสามลากไปทางขวาครับ มากกว่าไม่นับสามลากไปทางขวาตื้อเสร็จแล้วจบนะครับต่อไปครับตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างที่หกครับขอโทษตัวอย่างที่หกจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนตั้งแต่สองถึงเจ็ด ตั้งแต่สองถึงเจ็ดแสดงว่าบนเส้นจำนวนครูต้องมีเลขสองถึงเลขเจ็ดไว้ก่อนแน่นอนนะครับจากนั้นตั้งแต่สองนับสองครับถึงเจ็ด นับเจ็ดด้วยเพราะฉะนั้นกราฟ ถึงเจ็ดคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรื่องคำตอบของอสมการเดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับต่อไปครับตัวอย่างที่เจ็ด จงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนตั้งแต่สองแต่ไม่ถึงเจ็ดนับสองครับไม่ถึงเจ็ดเราไม่นับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเราต้องมีสองกับเจ็ดแน่นอนอยู่บนกราฟหรือบนเส้นจำนวนของเรานะครับจากนั้นตั้งแต่สองนับสองใส่จุดทึบครับถึงเจ็ดไม่นับเจ็ดใส่จุดโปร่งเพราะนั้นคำตอบของครูก็คือสอง หก ไม่นับเจ็ดนะครับ โอเคครับต่อไปตัวอย่างที่แปด นะครับจงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนมากกว่าสองแต่ไม่ถึงเจ็ด กราฟครูต้องมีสองกับเจ็ดแน่นอนนะครับสอง มากกว่าสองแสดงว่ามากกว่าสองใส่จุดโปร่งครับเราไม่นับสองไม่ถึงเจ็ดไม่นับเจ็ดครับใส่จุดโปร่งเช่นเดียวกันเพราะนั้นคำตอบของครูข้อนี้ก็คือสอง สี่ ขอโทษสาม สี่ ห้าและหกครับ ข้อที่เก้า จงสร้างกราฟที่แสดงจำนวนมากกว่าสองแต่ไม่เกินเจ็ดไม่เกินเจ็ดนับเจ็ดหรือไม่นับนะครับเราไปดูครับกราฟครูต้องมีสองนะครับเจ็ดแน่นอนครับมากกว่าสองไม่นับสองครับไม่เกินเจ็ดนับเจ็ดนะครับไม่เกินเจ็ดแสดงว่าเจ็ดมากที่สุดนะครับเพราะนั้นกราฟของอสมการข้อนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับคำตอบมันก็จะมีตัวเลขเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมสาม สี่ ห้า หก เจ็ดขอโทษครับ ต่อไปนะครับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว พูดถึงอสมการมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยก็คืออสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคืออสมการที่มีตัวแปรที่ไม่ทราบปรากฏอยู่เพียงหนึ่งตัวนะครับ เพราะนั้นจากอันนี้ตัวอย่างเช่น x มากขอโทษครับ x น้อยกว่าห้า a มากกว่าสิบสอง สอง x ไม่เท่ากับสิบ ห้า y บวกสองมากกว่าหรือเท่ากับสามสิบสอง z ลบสามนะครับมากน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าบวกกับ สอง z และนะครับ สาม x น้อยกว่า สอง x บวกหนึ่ง เพราะนั้นสมการเชิงเส้นตัวขอโทษสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคืออสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวนะครับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคืออสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวนะครับอ่ะไปดูครับ คำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคือจำนวนที่แทนตัวแปรในอสมการนั้นแล้วทำให้อสมการนั้นมันเป็นจริงนะครับตัวอย่างเช่น นะครับจงหาคำตอบของอสมการ x น้อยกว่าห้า เพราะนั้น x น้อยกว่าห้าคำตอบข้อนี้เป็นอะไรก็ได้ครับที่มีค่าน้อยกว่าห้าเพราะนั้นข้อนี้คือจำนวนที่อสมการนี้เป็นจริงคือทุก ทุกจำนวนที่น้อยกว่าห้าครูเขียนตอบสั้นๆแค่นี้นะก็คือสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ อ่าศูนย์ ลบหนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะนั้นดังนั้นคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่าห้าครับ ต่อไปครับ จงหาคำตอบของอสมการ x มากกว่าสิบ นะครับ เพราะนั้นจำนวนที่อสมการนี้นะครับจำนวนที่อสมการนี้เป็นจริงเมื่อแทนแล้วมันเป็นจริงครับคือทุกจำนวนที่มากกว่าสิบซึ่งได้แก่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าสิบ นะครับ โอเคนะต่อไปครับ อสมการข้อนี้จงหาคำตอบของอสมการ a นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง a น้อยกว่าหรือเท่ากับสองจำนวนที่อสมการที่แทนอสมการนี้และเป็นจริงก็คือจำนวนที่ไม่เกินสองเพราะนั้นคำตอบ เป็นตัวไหนก็ได้ครับที่ไม่เกินสองนับสองนะครับสอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า นะครับลบ หนึ่งจุดหก ลบสอง ดังนั้นคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนทุกจำนวนที่ไม่เกินสองครับ เพราะนั้นคำตอบของอสมการข้อต่อไปนะครับ z มากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ด จำนวนที่จะมาแทนในอสมการนี้แล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริงก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับตั้งแต่ลบเจ็ดขึ้นไป นะครับแบบนี้ก็ได้ ต่อไปครับ สร้างกราฟนะครับของอสมการ z นะครับมากกว่าลบเจ็ด นี่เลยครับจำนวนอสมการที่เป็นจริงก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนใช่ไหมครับจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าลบเจ็ดเราก็เขียนกราฟลงไป แบบนี้เลยนะครับเพราะนั้นมากกว่าไปทางขวาน้อยกว่าไปทางซ้ายนะครับ ต่อไปครับจงสร้างกราฟของอสมการจำนวนที่อสมการนี้เป็นจริงก็คือนะครับอ่าเราดูโจทย์ก่อนจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่าสองนะครับ a น้อยกว่าสองนะ ต่อไปครับ จงสร้างอสมการนะครับกราฟของอสมการ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง เพราะนั้นกราฟของอสมการข้อนี้ก็คือจำนวนที่ไม่เกินสอง ใส่จุดทึบนะครับผม ต่อไป จงสร้างกราฟของอสมการ c มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ c มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่เพราะนั้น c มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ขึ้นไปกราฟไปทางขวานะครับใส่จุดทึบ ทันไหมครับ ต่อไปครับ จงสร้างกราฟของอสมการ x ไม่เท่ากับลบสาม ข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่ไม่ใช่ลบสามนะครับเป็นคำตอบของอสมการข้อนี้หมดเลยใส่จุดโปร่งครับลากออกทางซ้ายและขวา โอเคนะครับ เพราะนั้นนะครับรูปแบบนะครับรูปแบบอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอ่ะอ่ะครูเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับอย่างข้อนี้นะครับ x มากกว่าสี่เหลี่ยมแต่น้อยกว่าวงกลมนะครับทุกจำนวนที่มากกว่าสี่เหลี่ยมแต่น้อยกว่าวงกลม x มากกว่าสี่เหลี่ยมแต่น้อยกว่าวงกลม ตัวอย่างเช่นนะครับ x มากกว่าสองแต่น้อยกว่าแปดนะครับทุกจำนวนที่มากกว่าสองแต่น้อยกว่าแปดเป็นคำตอบของอสมการข้อนี้ครับนักเรียนเพราะนั้นเราไปดูครับกราฟ นะครับ x มากกว่าสองนะครับน้อยกว่าแปดเพราะนั้นมันต้องเป็นจุดโปร่งทั้งคู่คำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคไหมครับทันนะเพราะนั้นรูปแบบของอสมการข้อนี้บ้างนะครับ ทุกจำนวนที่มากกว่าสี่เหลี่ยม x นะครับมากกว่าสี่เหลี่ยมแต่นะครับน้อยกว่าวงกลม ขอโทษไม่เกินตัววงกลมนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะนั้นเราก็ไปดูว่าเวลาเราเขียนกราฟนะครับมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับ โอเคนะเพราะนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเพราะนั้นเราบอกว่า x มากกว่าสองน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดนะครับ ต่อไปนะครับรูปแบบเดียวกันปุ๊บ นะครับข้อนี้ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่เหลี่ยมแต่น้อยกว่าวงกลมก็คือมันไม่ถึงเพราะนั้น x มากกว่าหรือเท่ากับสี่เหลี่ยมน้อยกว่าวงกลมนะครับตัวอย่างเช่น x มากกว่าหรือเท่ากับสองน้อยกว่าแปด นะครับทุกจำนวนตั้งแต่สองแต่ไม่ถึงแปดนะครับทุกจำนวนที่มากกว่าสองแต่ไม่ถึงแปด โอเคคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคไหมครับทันไหมข้อต่อไปครับ รูปแบบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับข้อนี้ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่เหลี่ยมน้อยกว่าหรือเท่ากับวงกลม เพราะนั้นตัวอย่าง x นะครับมากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ a r x นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับแปด โอเคครับคำตอบของอสมการข้อนี้คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ง่ายๆครับนักเรียนแค่นี้เลยการอ่านกราฟ นี่ครับ การอ่านกราฟของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับข้อนี้ ทุกจำนวนจริงที่น้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสามอ่านดูข้อนี้บ้างปึ๊บ ข้อนี้อ่านว่าอะไรครับ ทุกจำนวนจริงที่มากกว่าสองหรือ x มากกว่าสองครับต่อไปข้อที่สามครับ ลบสองกับหก ข้อนี้ไม่นับลบสองครับแต่นับหก ปึ๊บอยู่ในช่วงนี้แสดงว่าทุกจำนวนจริงที่มากกว่าลบสองแต่ต้องไม่เกินหกครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้ x มากกว่าลบสองแต่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหกนั่นเองนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นเทสย่อยอันนี้ครูสร้างไว้เฉยๆนะครับเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาต่อเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราสรุปบทเรียนกันง่ายๆก็คือวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ประโยคที่แสดงถึงความไม่เท่ากันเราเรียกว่าอสมการครับนักเรียนประโยคที่แสดงถึงความไม่เท่ากันเราเรียกว่าอสมการเพราะฉะนั้นอสมการจะประกอบด้วยอะไรบ้างสัญลักษณ์ที่ใช้ในอสมการก็คือมากกว่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับและไม่เท่ากับวันนี้นะครับ เราจบการเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียววันนี้พอแค่นี้สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ